ไอ้ นี่เขาปาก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  เอาเลย เอาเลยมา สวัสดีโอ้ยวันนี้ได้สีชมพูด้วย โอ้ยชุดใจชุดใจ หลบอยู่ทำไมสวัสดีใหม่หลบไม่เอามาเปียกซะเดี๋ยวนี้ เอาน้ำมานี่มา มา สวัสดีใหม่ครับ มาลิ ครับสวัสดีครับไป ต่อ ไปต่อ เราจะอ้อมเหรออาป่า สวัสดีครับวันนี้ วันนี้โอ้โหชุดใหญ่ พลิกผิดชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่โอ้ยรดน้ำรดน้ำรดน้ำโอ้อันนี้ชื่อมะเหมี่ยวนี่ชื่อมะขวิดครับสวัสดีครับไป ชื่นใจชอบไหมเนี่ย ชอบนะเนี่ยออกมาเนี่ย ยิ้มเลยไปต่อ อยากลงไปเล่นน้ำแย่แล้วไป ฮัลโหล เล่นกับพี่เขาไหมสู้เขาไหมเราสู้เขาป่ะเราสู้เขาป่ะว้ายเปียกแล้ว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  อาแซงไป ว้ายเปียกแล้ว เฮ้ยมันไม่กลัวเว้ย ไม่กลัวเว้ย เฮ้ยไม่กลัวเว้ย ไปจอดก่อนเลย ไปพี่ฉีดน้ำก่อนเลย เล่นได้ครับเล่นได้เขาชอบคน จับได้จับได้ ออกมาเล่นน้ำ อยากจะลงไปเล่นกับเขาแย่แล้วเนี่ย ไป ย บายบาย สวัสดีครับบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเลยเอาเลยจับได้จับได้ จุ๋มเบ่งไม่มีอะไรแต่ตัวนี้ชื่อมะขวิด มะขวิดใช่ มะขวิดมีอะไรโอ้โห อะไรครับ ช่องมะขวิดครับ
ช่องไหนนะ
มะขวิด มะขวิดหมาที่พยักหน้าได้ ใช่ อันนี้ชื่อมะขวิดนี่ชื่อมะเหมี่ยว ไปแล้วรถหลังติดลูกไป ไปหลบนะคะรถหลังติดนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย